คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมอาจจะดึกไปสักนิดนึงนะครับผมกับการที่สรุปเรตติ้งนะพอดีว่าเพิ่งมีเวลานั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์นะครับผมเนื่องจากเรตติ้งของละครที่เพิ่งจบไปนะครับสิ้นสุดสัปดาห์เมื่อวานนี้นั่นเองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับได้ออกมาแล้วนะครับผมทำให้เราสามารถสรุปสัปดาห์สรุปเรตติ้งได้และในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามีละครเรื่องไหนบ้างนะครับผมที่ติด 10 อันดับเรตติ้งสูงสุดของประจำสัปดาห์ที่แล้วนะครับต้องบอกว่าผมนำข้อมูลนะครับผมมาจากเครดิตนะครับ IG klink.official นะครับ klink.official เนี่ยเป็น IG ที่สรุปเรตติ้งของทางช่อง 3 ในทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็เครดิตจาก Twitter หนูมายา and หนูหลาลานะครับหรือว่าหนูมายาดราม่านั่นเองนะครับหนูมายาดราม่าเนี่ยจะเป็นTwitter ช่องที่สรุปเรตติ้งของทุกๆช่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นละครของทุกๆช่องหรือว่ารายการเกมโชว์ต่างๆนะครับแต่ผมจะหยิบเรตติ้งนะครับผมที่สูงที่สุดนะครับของละครเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ on air ไปนะครับแล้วก็จะขอหยิบเฉพาะเรตติ้งที่เป็นเรตติ้งล่าสุดนั่นเองนะครับผมซึ่งไม่มีกระโดดสัปดาห์เหมือนคลิปก่อนๆแล้วนะคราวนี้จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็สิ้นสุดที่วันอาทิตย์นะครับซึ่ง 1 สัปดาห์ครบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงนะครับอันดับที่ 10 กันเลยดีกว่านะครับโอเคครับอันดับที่ 10นะครับผมเพชรครับซีรีส์ลูกผู้ชายนั่นเองนะครับเรตติ้งอยู่ที่ 2.0 ครับอันดับที่ 9 นะครับผมเรตติ้งอยู่ที่ 2.1 นะครับทะเลลิษยานั่นเองนะครับผมผลงานจากทางช่องวันนะครับอันดับที่ 8 ครับผมขุนปราบดาบข้ามภพครับเป็นละครเย็นๆนะฮะเป็นละครที่มีเรตติ้งถึง 2.3 ด้วยกันนะครับโอเคครับอันดับที่ 7 ครับผมกลลวงทวงหนี้รักนะครับเรตติ้งอยู่ที่ 2.7 ครับกลลวงทวงหนี้รักนี่ก็เป็นละครเย็นนะครับที่มาแทนชุมแพนั่นเองนะครับอันดับที่ 6 ครับผมสะใภ้นางรำครับเป็นละครเย็นของทางช่อง7สีนะครับเรตติ้งอยู่ที่ 3.5 ครับอันดับที่ 5 ครับตุ๊กตาผีครับเป็นละครผีของทางช่อง 3 ที่มีเรตติ้งสูงเหมือนกันนะครับผม 4.6 นั่นเองนะครับผมเรตติ้งของตุ๊กตาผีนะครับอันดับที่ 4 ครับผมบ่วงสบายครับเรตติ้งอยู่ที่ 5.4 ครับอันดับที่ 3 ครับนางร้ายครับเรตติ้งอยู่ที่ 5.9 นะครับอันดับที่ 2 ครับหมอยานะครับผมทองเอกหมอยาท่าฉลงนะครับเรตติ้งอยู่ที่ 6.2 นั่นเองนะครับและอันดับที่1นะครับผมพัชรมนตานะครับเรตติ้งอยู่ที่ 6.2 เหมือนกับทองเอกนะเป็นเรตติ้งล่าสุดนะครับแต่ว่าที่พัชรมนตาเนี่ยที่ผมให้อันดับ1นะครับเพราะว่าต่อให้เรตติ้งล่าสุดเขาจะเท่ากันนะครับแต่พัชรมนตาเนี่ยออกอากาศมาได้เพียง 3 วันนะครับแต่ว่าเรตติ้งสูงอยู่ที่ 6.1 6.7 และ 6.2 นะครับถ้าเทียบเรตติ้งล่าสุดเนี่ย 6.2 เนี่ยก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรตติ้งเท่ากันเสมอกันแต่เรตติ้ง 6.7 เนี่ยเป็นเรตติ้งที่สูงมากๆนะครับซึ่งถ้าเป็นเรตติ้งล่าสุดอยู่ที่ 6.7 เนี่ยคือเป็นเรตติ้งที่สูงมากๆในสัปดาห์นี้เลยซึ่งทองเอกหมอยาท่าฉลงนะครับสรุปเรตติ้งมารวมๆนะครับผมยังไม่มีวันไหนนะครับที่ได้ 6.7 เลยแล้วสัปดาห์นี้ 2 วันที่ผ่านมาก็มีได้ 5.6 กับ 6.2 นะครับซึ่งทำให้พัชรมนตาเนี่ยได้อันดับที่ 1 ไปด้วยเรตติ้งที่สูงทั้ง 3 วันเท่าๆกันนะครับผมโอเคการสรุปเรตติ้งแบบนี้อาจจะทำให้หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของแต่ละช่องไม่พอใจต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมจริงๆแล้วผมจะให้ที่ 1 ทั้ง 2 เรื่องเลยก็ได้ครับแต่ว่า มันจะติดอยู่ตรงที่พัชรมนตาเนี่ยมีเรตติ้งที่มันสูงอยู่ในวันเสาร์นั่นเองนั่นก็คือ 6.7 นั่นเองนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูยังไงยังไงอยู่นะครับก็เลยแบบอ่ะโอเคนะครับผมก็ให้เป็นที่ 1 เป็นพัชรมนตาอะไรกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอสรุปกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างที่ติดใน 10 อันดับนะครับผมอันดับที่ 10 ครับเพชรซีรีส์ลูกผู้ชายนะครับผมเรตติ้งอยู่ที่ 2.0 ครับอันดับที่ 9 ครับทะเลลิษยาครับเรตติ้งอยู่ที่ 2.1 ครับอันดับที่ 8 ครับขุนปราบดาบข้ามภพครับเรตติ้งอยู่ที่ 2.3 ครับอันดับที่ 7 ครับกลลวงทวงหนี้รักครับเรตติ้งอยู่ที่ 2.7 ครับอันดับที่ 6 ครับสไปนางรำครับเรตติ้งอยู่ที่ 3.5 ครับอันดับที่ 5 ครับตุ๊กตาผีครับเรตติ้งอยู่ที่ 4.6 ครับอันดับที่ 4 ครับบ่วงสบายครับเรตติ้งอยู่ที่ 5.4 ครับอันดับที่ 3 ครับนางร้ายครับเรตติ้งอยู่ที่ 5.9 ครับอันดับที่ 2 ครับทองเอกหมอยาท่าฉลงนะครับเรตติ้งอยู่ที่ 6.2 ครับอันดับที่ 1 ครับพัชรมนตาครับเรตติ้งอยู่ที่ 6.2 ครับถึงเรตติ้งจะเท่ากับทองเอกแต่ว่าพัชรมนตาเนี่ยใน 3 วันที่ผ่านมานะครับผมทำเรตติ้งได้สูงแล้วก็มีเรตติ้งวันหนึ่งนะครับผมสูงอยู่ที่ 6.7 นะครับผมซึ่งเป็นเรตติ้งที่เฉลี่ยแล้วเนี่ยมากกว่าทองเอกนะครับผมทองเอก on air มาเนี่ยยังไม่เคยเรตติ้งถึง 6.7 นะครับผมแล้วก็ 6.2 เนี่ยเป็นเรตติ้งที่สูงที่สุดของทองเอกแล้วนะครับโอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับผม 10 อันดับนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม 10 อันดับนะครับผมที่คัดมานะซึ่งเป็นเรตติ้งที่สูงที่สุดนะครับโอเคไหนๆก็วันนี้นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มีภาพประทับใจของเรื่องพัชรมนตานะครับที่เป็นที่1เนี่ยเอามาพูดให้ทุกคนฟังนะครับผมปกติเนี่ยทำเรื่องสารวัตรใหญ่ผมก็จะเอาฉากประทับใจฉากหนึ่งเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูถูกไหมแต่ว่าวันนี้นะครับผมเนื่องจากผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับพัชรมนตาในตอนแรกขอพูดถึงพัชรมนตานะครับผมเป็นการรีวิวไปแล้วกันนะครับสำหรับผมนะเรื่องพัชรมนตาเนี่ยผมให้7เต็ม10แล้วกันนะครับเนื่องจากมันเป็นละครที่ผมรู้สึกว่าผมดูแล้วยังไม่ค่อยรู้สึกแบบติดตาเท่าไหร่นะยังไม่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยติดตามอ่ะมันยังมีฉากบางฉากที่ทำให้เรารู้สึกลุ้นแล้วรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันไม่ค่อยติดตามอ่ะมันอย่างว่าแหละมันเป็นละครแบบแนวผจญภัยออกแนวลี้ลับใช่ไหมนะครับผมเลยขอตัดคะแนนตรงนี้ไปแล้วกันคือแบบเอาเป็นคะแนนความน่าสนใจผมขอหัก1คะแนนแล้วกันนะครับผมและอีก1คะแนนนะครับผมที่ผมหักไปนะครับขอหักคะแนน CG แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่า CG แมวเนี่ยมัน มันลอยแบบว่ามันบางฉากอะผมว่ามันลอยจนเห็นได้ชัดจนเกินไปนะครับมันก็เลยแต่ว่าบางฉากมันก็โอเคนะแต่ผมรู้สึกว่ามันมีบางฉากที่แบบว่าเฮ้ย มันดูลอยลอยลอยจนแบบลอยมากๆอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังรู้สึกแบบเรายังไม่ค่อยอินกับแมวตัวที่โผล่มาในเรื่องเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบผมขอหักอีก1คะแนนแล้วกันนะครับโอเคอีก1คะแนนนะครับผมอาจจะเป็นวันแรกก็ได้แต่ว่าการที่ละครออกอากาศวันแรกเนี่ยมันต้องสร้างความประทับใจให้กับคนดูถูกไหมมันต้องเปิดมาฉากแล้วแบบว่าโหทำให้คนเราเนี่ยติดตามนะครับผมก็คือฉากแต่ละฉากที่เล่นไปใน3วันที่ผ่านมานะครับมันเน้นเกี่ยวกับ ในป่าแน่นอนเรื่องราวมันเริ่มต้นที่ในป่ามันก็แบบเดินทางกันไปนะครับแล้วก็คือมันตัดภาพระหว่างในป่ากับบ้านในป่ากับบ้านในป่ากับบ้านคือมันยังเห็นอยู่แค่นี้แล้วเลยรู้สึกว่าละครมันจะแบบว่ามันรู้สึกแบบมันอึนๆหน่อยนิดนึงนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันหม่นมัวนิดนึงนะก็เลยแบบว่าอ่ะขอตัดอีก1คะแนนแล้วกันนะครับเป็น7คะแนนแต่ว่านอกนั้นเนี่ยดีหมดเลยนะครับผมชอบฉากจิ้นของพระเอกกับนางเอกด้วยนะฉากจิ้นของพระเอกกับนางเอกก็รู้สึกว่าเอ้ยน่ารักดีนะครับผมออกแนวแบบทะเลนตลกตลกหน่อยเวลาที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยเข้าฉากกันด้วยเพราะความที่พระเอกเนี่ยเข้าใจผิดว่านางเอกเนี่ยเป็นผู้ชายนั่นเองนะครับโอเคก็จริงๆแล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับเรื่องนี้แล้วมีความคิดไม่เหมือนผมคิดว่าเฮ้ยมันดีมากเลยนะจะพูดแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันได้ด้านล่างนี้เลยนะครับผมจะด่าผมก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ว่าความคิดของผมแล้วเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันเป็นแบบนี้3เรื่องที่ผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยขอหักคะแนนหน่อยละกันก็จะเป็นเรื่องCG 1แหละครับก็เป็นแบบว่าเรื่องที่แบบเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่ค่อยดึงดูดผมเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงในการ location เนี่ยมันในการดำเนินเรื่องในช่วงแรกๆเนี่ยมันยังแบบเป็น location แค่2เรื่องแต่ว่าก็มันจริงๆแล้วมันสไตล์คล้ายๆกับเวอร์ชันเก่านะครับผมในเรื่องแมวตาเพชรเพชรตาแมวนะครับมันก็จริงๆแล้ว location การดำเนินเรื่องมันก็ไม่ค่อยแบบกระโดดไปไหนอะไรมากมายนะครับผมมันก็แบบจะอยู่ประมาณนี้แหละบริเวณนี้นะครับโอเคยังไงก็เป็นกำลังใจและขอให้ในอนาคตเนี่ยในตอนที่มันจะเล่นต่อๆไปนะครับผมทำให้แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าดูกว่านี้นะครับโอเคซึ่งเรตติ้งเนี่ยถ้าเรื่องเข้มข้นกว่านี้เนี่ยเรตติ้งต้องพุ่งกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะว่าพระนางแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยโอเคนะกับเรื่องนี้นะครับทำให้เรตติ้งเนี่ยอยู่ในอันดับที่1นั่นเองนะครับวันนี้ไม่มีฉากประทับใจอะไรมาให้ดูขอรีวิวแล้วกันนะครับ7เต็ม10นะครับโอเคเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฉันจะยอมเจ็บเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าฉันไม่ได้ความรักฉันก็จะยอมให้เธอเดินจากไปปล่อยให้เธอได้ทำตามหัวใจต่อยฉันนั้นทรมานเพียงไหน ที่เคยยอมเพราะรักแต่วันนี้กลับทนไม่ได้ฉันเฝ้ารอเธอแค่ไหนได้แค่เศษหัวใจที่เธอให้กันฉันยอมรับว่าฉันสุขใจที่เคยได้ใช้ชีวิตด้วยกันและวันนี้ฉันจะยอมเจ็บเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าฉันไม่ได้ความรักฉันก็จะยอมให้เธอเดินจากไปปล่อยเธอได้ทำตามหัวใจต่อให้ฉันต้องทรมานเพียงใด ฉันจะยอมเจ็บเป็นครั้งสุดท้ายถ้าฉันไม่ได้ความรักฉันก็จะยอมให้เธอเดินจากไป แต่ว่าฉันต้องอยู่ให้ได้